เหตุผลที่ผมต้องส่งลูกมาเรียนที่โรงเรียน International School เนี่ยนะครับ ตอนที่ลูกผมเรียนระบบไทย ลูกโดนบูลลี่ สวัสดีครับ ผมเก่งศิริชัยเคเทอริ่งครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปโรงเรียนลูกนะครับ ก็วันนี้เขามีการแสดงในงานคริสต์มาสที่โรงเรียนนะครับ ก็เป็นการแสดงดนตรี เดี๋ยวจะพาไปที่โรงเรียนร่วมฤดีนะครับ เป็นโรงเรียน International School ผมจะพาไปทัวร์โรงเรียนแล้วก็ไปดูภาพบรรยากาศโดยรวมของโรงเรียนนี้นะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันครับ อันนี้ครับคือโรงเรียนร่วมฤดี International School นะครับ ก็เรามาถึงแล้ว ครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูด้านในกันครับ ลองดูบรรยากาศนะครับ ก็ ร่มรื่นสวยงาม เราก็มาถึงงานคอนเสิร์ตแล้วนะครับ วันคริสต์มาส โซนนี้จะเป็นโซนของเด็ก Middle School นะครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนของพื้นที่ของ เด็กเล็กนะครับ เด็กประถมเด็กอนุบาล ก็มีเครื่องเล่น นี้ผมพามาดู รอบๆนะครับ ก็คือพื้นที่ของการ ออกกำลังกายนะครับ ก็คือสนามฟุตบอล และก็สนามบาส โอเค ก็เรียกว่า Facility ของ โรงเรียนนี้ถือว่า ดีระดับท็อปๆเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งถกกันดีกว่าว่า เอ๊ะแล้วทำไม ผมจึงต้องส่งลูกมาเรียนที่ โรงเรียนนานาชาติด้วย นะครับ มันมีที่มาที่ไปอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ เหตุผลที่ผมต้องส่งลูกมาเรียนที่โรงเรียน International School เนี่ยนะครับ มันมีปัญหาอยู่ตอนที่ลูกผมเรียนระบบไทย ปัญหานั้นน่าจะเป็นปัญหาคลาสสิกของทุกคนนะครับ คือ โดนบูลลี่ ลูกโดนบูลลี่ ระบบไทยก็จะเห็นอยู่นะครับว่าถ้าใครหรือ เด็กคนไหนเนี่ย ไม่ได้เดินตามกรอบ Academy ที่ โรงเรียนกำหนดไว้ มันก็จะมีคน2กลุ่มนะครับ คือคนที่เป็นกลุ่มชนะ คือคนที่ เดินตามระบบ Academy ได้อย่างดีเลย นะครับ เขาก็จะเดินตามกรอบนั้นไป ส่วนคนที่ไม่สามารถเดินตามระบบ Academy ของการศึกษาไทยได้ คนเหล่านี้ จะถูกจัดเป็น ผู้แพ้เลย และลูกผมก็คือหนึ่งในนั้น เป็นคนที่ไม่สามารถที่จะเดิน เป็นเส้นตรงตามระบบ ที่การศึกษาเนี่ย ได้จัดวางไว้ให้ นะครับ แต่ผมเองเนี่ยนะครับ อยู่กับลูกมา ทุกวันตั้งแต่เกิดจนถึง วันที่เขาเจอปัญหา อาจจะโดนบูลลี่บ้าง เพื่อนไม่คบบ้าง นะครับ ก็จับสังเกตได้นะครับ แล้วก็ ลองเปิดใจสอบถามลูกตรงๆนะว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ปรากฏว่า มันก็เป็น ตามนั้นจริงๆว่า เขาเป็นคนแปลกแยก สิ่งที่เราต้อง action ต่อไปคือเอ๊ะแล้วเราจะทำไงถ้าเราเห็นความสามารถเห็น talent บางอย่างของเด็ก แต่มันไม่ได้ถูกปลดปล่อยมา ในโรงเรียนไทย เห็นนะฮะ ผมก็เลย ปรึกษากันในครอบครัวครับว่า อาจจะต้อง ย้ายโรงเรียน และก็เลยเป็นที่มาของการที่ เราเนี่ยมีความคิดในเรื่องของ การส่งลูกไปเรียนที่โรงเรียน International ก็ ครับ โรงเรียนร่วมฤดีเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนที่ ครับ ลูกพี่ลูกน้องกับลูกผมเนี่ย เรียนอยู่นะครับ แล้วก็ เห็นพัฒนาการของเขา นะครับที่ไปได้ดีมาก ก็เลย เลือกที่นี่นะครับ เพราะเราเห็นระบบ การศึกษาของที่นี่มันโอเค นะครับ ที่ นะครับไม่ได้ต้องการให้เด็กเดินในกรอบนะครับ แต่จะคอยแสวงหา ครับความสามารถอื่นๆนอกกรอบด้วยนะ หลังจากที่ผมส่ง ลูกชายมาเรียนที่นี่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะ ค่อยๆเห็นพัฒนาการนะครับว่า โรงเรียนเนี่ยนะครับไม่ได้ มองเกี่ยวกับเกรดเลย นะในช่วงต้นๆนะ ดีอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมี specialist ที่เป็นนักจิตวิทยาคนหนึ่งเนี่ย นะประกบเลย แล้ว นะครับถ้าเด็กมีปัญหาเขาจะเรียกพ่อแม่มานะครับ แต่ในเชิงของการพัฒนาเขานะ อย่างเช่นเห็นแววในมุมนี้ เราส่งเสริมลูกในมุมนี้ดีไหมเห็นแววในมุมอื่นๆนะครับ ก็ อันนี้ก็ว่ากันไป ในช่วงต้นเนี่ยเขาจะไม่ได้ฟอร์สเกี่ยวกับการศึกษาที่มันจะต้องตัดเกรดกันแบบโอ้โหในระบบแบบไทยนะครับ ที่ต้องแข่งขันกันสูง เพราะนั้นเด็กก็รู้สึกปลดปล่อยนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ วันนี้ ลูกผมค้นหาตัวเองเจอละ นะครับ เขาไม่ได้ชอบแนว การเรียนที่เป็นการเรียนจ๋าๆเลยที่ต้องมาแข่งขันกันนะครับ แต่เขาค้นพบตัวเองในแง่ของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ทางด้าน ศิลปะ เขาก็จะสามารถ creativity นะครับ ออกนอกกรอบของเขาได้นะครับ ส่วนอีกคนนึงนะครับ เขาจะเน้นไปทางด้าน ดนตรีนะครับ และก็กิจกรรมต่างๆนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็พามาดูนะครับ การร่วมกิจกรรมของน้องคิวนะครับ ก็เล่นดนตรี เขาชอบเล่นดนตรีชอบทำกิจกรรม นะครับ เขาก็ดึงความสามารถของเขาออกมา ให้กับโลกใบนี้ได้นะครับ ซึ่ง เราก็ไม่ติดนะครับว่าต่อไปเขาจะเป็นอะไร ก็ขอให้เขาค้นพบตัวเขาเองให้เจอ สำหรับพ่อแม่ที่พบว่าลูกมีปัญหา ที่ไม่สามารถเดินตาม เส้นทางการศึกษาได้ก็ ครับผมอยากให้ทุกท่านดูคลิปนี้เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหานะครับ ใครที่เจอปัญหาอย่างนี้นะครับ แล้วหาทางออกไม่ได้นะครับ ก็ โรงเรียน International School ก็เป็นทางออกหนึ่งนะครับที่ ดีเหมือนกันนะอันนี้จากประสบการณ์ตัวเองนะครับ แต่ ต้องบอกว่าอาจจะต้องมีกำลังทรัพย์พอสมควรเหมือนกัน นะครับ อันนี้อาจจะต้องเป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมทรัพยากรต่างๆเอาไว้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับในเรื่องของการเรียน ของเด็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กไทย เด็กอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเห็นก็คือการดึงความสามารถของเขาออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ปล่อยให้เขาค้นหาตัวเองให้เจอ นะครับ แล้วเขาจะมีความสุขและสนุกกับ โลกใบนี้ครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามในทุกช่องทางของศิริชัยเคเทอริ่งด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย